นี่เขาเรียกอะไร กวางเรามาเจอยังไงฮะ
อ๋อมันก็ มาเจออีกทีก็คือหมามันเห่าแล้วหมามันเห่าแล้วก็หมามันเห่าจนมันวิ่งตกน้ำมันว่ายน้ำมาตั้งแต่นู่นฝั่งนู้นครับผมว่ายน้ำมาเนี่ยมันเหนื่อยละ ครับเนี่ยมันเหนื่อยละ
แล้วเราเลยเข้าไปมัด
ใช่ใช่ผมก็เลยให้น้องสองคนเนี้ยคนงานสองคน ไปมัดไว้ก่อนกลัวมันจมน้ำตาย
อืม
ครับ แต่มันตื่นนะนั่นน่ะมันตื่นนะมันตื่นนะ
พอรู้ไหมเป็นเพศอะไรอ่ะ
ไม่น่าจะตัวเมียมั้งเห็นโทรบอกเจ้าหน้าที่เขาแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นกวางตัวเมีย ครับลักษณะบอกลักษณะเขาแล้วเดี๋ยวไอ้อะไรนะหน่วยอะไรนะช่วยเหลือสัตว์ป่าอะไรเงี้ยครับผมแจ้งเขาละเขาบอกว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นตัวเมียกวางตัวเมียครับ
เดี๋ยวเขาจะมาช่วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเขาจะมาช่วย ครับ ให้น้องคนงานเขาจับไว้ให้ครับกลัวว่า
มันตื่นคน
หมามันก็เห่าไงพอมันจะขึ้นปุ๊บหมาก็เห่าพอมันจะขึ้นปุ๊บหมามันก็เห่า
แล้วมันหมดแรงแล้ว
น่า
เอาฝั่งนู้น
ครับ
หลัง
มันตื่นมันตกใจแล้ว เสียงดังเสียงดัง มันเสียงดัง เสียงผมนี่แหละ เนี่ยมันมองแล้วมันมอง
แสงกระตุ้นให้เห็นภาพ นั่นละให้มันได้ยืนไว้งั้นละ
เออ
ให้ขามันยืนถึงพอให้มันพยุงตัวไว้ พอแล้วพอแล้ว ให้มันยืนได้พอแล้ว นี่บอกว่า ต่างด้าวฝาแฝดจับไว้ได้เอ้ยไม่ต้องบอกต่างด้าวหรอก
อุ้มไหวไหมเนี่ย
อุ้มไหวไหม
อุ้มไหวไหม
ฝาแฝดจับไว้
เมื่อกี้ตอนจับอุ้มไหวไหม
อ๋ออุ้มไม่ไหวค่ะ
อุ้มไม่ไหวน้ำหนักเยอะเหรอ
ค่ะหนาเยอะ
พระที่เตืออยู่เนี่ย
แต่ว่าหนา
เตือนี่เหรอ
มีรถตรงนั้นนะครับรถดู
ไม่ไหวไปอยู่แล้ว
กล้องมา ทำไมไม่เอากล้องลงมา ผมว่าดึงขึ้นได้อยู่นะมันหมดแล้วมันไม่มีแรง
เมื่อกี้มันจะหลุดไปทีก็
เอาคะแนน อันนี้มันน่าจะได้มาแล้ว
ตัวเมียมันจะไม่มีเขาเลยใช่ไหม
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ นี่
กวางตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก70 กิโล70 โล
70 กว่าโล
ครับ
พอจะรู้ไหมว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย
เพศผู้
เพศผู้อะ
ครับกวางป่าเพศผู้
ครับแล้วเดี๋ยวถ้าช่วยแล้วจะนำไปไว้ที่ไหน
เบื้องต้นก็ต้องดูว่าเขามีบาดแผลป่ะครับถ้ามีบาดแผลก็ต้องเอาไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือ
ศูนย์ช่วยเหลือ
เพื่อรักษาก่อน
ครับ
ถ้ามีบาดแผลเนี่ยเราก็จะปล่อยคืนที่เขาครับ
อ๋อครับ
ลองคอมันสะบัดหลังนะ
ระวังเขามันหน่อยนะ
ผูกผ้าเอา
หลังวัดวนีฉีมกำลังเอากวางขึ้นจากน้ำ
อะไรก็ได้
แจ็คช่วยดึงด้วยดิ
ไม่ได้ไม่ได้หลุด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 
ขาหน้าคนนึงขาหน้าคนนึง
อ่ะหนึ่งสอง
นั่น
หนึ่งสอง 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 ตรงเลยตรง ดึงตรงไหนไม่ต้องแกะนี่
ประตู
ระวัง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  ระวังดันเลยดันตุดเลยดันตุดเลยดันตุดเลย ค่อยลงค่อยลง ได้ได้เดี๋ยวพี่กลับ
สอง